สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกับพี่จิ๊กนะคะ ที่หน้าเพจอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่หน้าเพจนี้จะมีนะคะ สิ่งดีๆมามอบให้ทุกทุกคนนะคะ ในทุกๆวันนะคะ วันนี้ต้องมาเจอกันในตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันนะคะ มีภารกิจที่ต้องทำเยอะแยะนะคะ ก็เลยว่างช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะคะ พี่จิ๊กนะคะ ก็นำสิ่งดีๆมามอบให้อยู่เสมอๆนะคะ มาเจอกันที่เพจเพจนี้นะคะ เพจสวยรวยปังด้วยพลังกฎแรงดึงดูด เพจเพจนี้นะคะ พี่จิ๊กนะคะได้ทำเพื่อนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อให้เป็นเพจที่ทำเพื่อให้นะคะ เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ไม่เกี่ยวกับการขายของนะคะอ่ะวันนี้นะคะกับ Day สิบสอง นะคะ Day สิบสอง ศรัทธาวางใจผลลัพธ์ <laughs> ศรัทธาวางใจผลลัพธ์มาชัวร์นะคะ ผลลัพธ์ใหม่มาชัวร์นะคะ Day สิบสอง นะคะอ่ะขอพี่จิ๊กนะคะ แชร์ตัวเองสักครู่ก่อนอ้าว <laughs> สักครู่นะคะ สักครู่ พี่จิ๊กจะแชร์ตัวเองได้ไหมเนี่ย อืม สักครู่นะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง <laughs> โทรศัพท์พี่จิ๊กเป็นไรเนี่ย โอ้ย ขอบคุณนะ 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 ขอบคุณ ขอบคุณ แน่ มาแล้ว มาแล้วนะคะ <laughs> อ้าว <laughs> เลยเงียบเลย เลยเงียบเลย อ่า อ่า พี่จิ๊กนะคะ แชร์ตัวเองเสร็จแล้ว อื้อหือ หัวก็ฟูๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งสระผมเสร็จ <laughs> อ่ะ ก่อนอื่นมันก็เป็นธรรมเนียมเนาะเป็นธรรมเนียมนะคะเพราะว่าถ้ามาเจอกับพี่จิ๊กนะคะ เราจะไม่เรียกองค์ไม่ได้คือเราจะไม่เต้นไม่ได้นะคะ เราต้องเรียกพลังก่อนเราต้องเรียกองค์ก่อน สร้างความสุขให้กับตัวเองด้วยก่อนจะรับสิ่งดีๆต้องร่าเริงสดใส มาบ้าแล้วรวยกัน เฮ้ โอ้ตายแล้วพี่จิ๊กจะโป๊ไหมเนี่ยขอเสื่อมก่อน
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย บ้าแล้วรวยเอาไหมคะ
บ้ากับอัจฉริยะ
อย่าได้แคร์
ใกล้กันนะ
ใครจะว่าเราบ้า ก็เราสนุก ในลูกของเรา
ก็ด่ากันเช็ดอีรุงตุงนัง
เฮ้
พอบ้าแล้วทำสำเร็จ
ก็ดีไปเม็ดเห็นชมละกันจัง บ้าแล้วรวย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  ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ออกมาเต้นแรงเต้นกา
รู้ไหมละจ้าฉันทำมาหาตัง มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถังเฮ้
บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้นและจะเต็มกองรัง
อ้าปากกว้าง
แล้วรวยบ้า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 แล้วรวย
ๆเหมือนแม่ครูสีตากับครูพี่ตุ้ม
ว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
อยากรู้ไหมคะว่าเงินมาจากไหน มันจึงได้ไหลมาเทมา อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ อย่ารอช้าเร็วๆสิจ๊ะ ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน ใครจะไปบ้า บ้าแล้วรวย บ้าแล้วรวยพี่จิ๊กยอมบ้า
บ้าแล้วรวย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 
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย บ้ากับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางๆถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จก็ด่ากันเช็ดอีรุงตุงนัง พอบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีไปเม็ดเห็นชมละกันจัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
องค์ใกล้มาแล้ว
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
จบเพลงนี้นะคะเดี๋ยวเริ่มกันเลย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ออกมาเต้นแรงเต้นการู้ไหม
ละจ้าฉันทำมาหาตัง
มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้นและจะเป็นกองรัง
บ้าแล้วรวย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 บ้า
แล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวยอยากรวยแบบฉันไหมล่ะ
ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน อื้อหืออ่ะองค์มาแล้วองค์มาแล้ว อุ้ยมันมากเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะขอพี่จิ๊กวางโทรศัพท์แป๊บนึง เฮ้ย ขอจัดระเบียบเสื้อผ้าก่อน จะ ถ้าเห็นอะไรก็เงียบๆไว้นะ เห็นอะไรก็เงียบๆไว้ อุ้ยมันร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ทุกทีเลยอะ เต้นทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราเบิกบานเราเบิกบานนะคะเรามีความสุขเราอยู่ในลูกของเราไม่ว่าใครนะคะจะมองว่าเราเป็นบ้าไม่ว่าใครจะมองเราแบบไหนแต่เรารู้ตัวนะคะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะใครที่เขานะคะคือเขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะเขาตัดสินเรานะคะจากโลกของเขานะคะเขาตัดสินเรานะคะจากโลกของเขานะคะในวันนี้นะเป็นตัวของตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครนะคะเพราะเราไม่ได้ไปนะคะก้าว <laughs> ลิ้นพันกันละพี่น้องเพราะว่าเรานะคะไม่ได้ไปก้าวก่ายสิทธิ์ของใครนะคะเราอยู่ในโลกของเราเราบ้านในโลกของเราเราสดใสเราร่าเริงเรามีความสุขในโลกของเรานะคะใครจะมองว่านะคะเป็นยังไงใครจะตัดสินเรายังไงนะคะไม่ต้องไปสนนะคะ no สน no care นี่นะคะ นี่แหละผลของการคิดดีคิดบวกนะคะ คือให้เรามองทุกอย่างเป็นด้านดี ตีทุกอย่างให้มันเป็นด้านดีนะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เราจะมีความสุขในทันทีนะคะ มาเข้าเรื่องนะคะ กับวันนี้นะคะ Day สิบสอง นะคะ Day สิบสอง แล้วนะคะ หัวข้อนะคะ ศรัทธาวางใจ ผลลัพธ์ <laughs> จะบอกว่าพี่จิ๊กลืม <laughs> อะไรนะ ศรัทธาวางใจ ผลลัพธ์ใหม่มาชัวร์ เออ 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 เห็นไหม อืม สมองสุดอัจฉริยะของแม่ โอ้ หนู หนู <laughs> เออ อะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะ อืม อะไรของเธอวะเนี่ย จิ๊กกีเอ้ย <laughs> จะพูดก็พูดนะ เออ นะคะ เออ ประมาณนี้แหละ เออ มันก็นะคะ สดกว่านี้ก็ปลากระดีแล้ว ก็ ก็ปลากระดีแล้วนะคะ สดจริงๆนะคะ มันก็เนาะ มีบ้างนะคะ เราก็มันอาจจะลืมเลือนไปมั่งเนาะ ใครจะแบบว่าอัจฉริยะขนาดนั้น แต่ก็สั่งตัวเองแล้ว ฉันมีสมองสุดอัจฉริยะนะ มันจำได้แต่ที่สุดยอดจริงๆ อ่ะ วันนี้กับ Day สิบสอง นะคะ ศรัทธาวางใจนะคะ ผลลัพธ์ใหม่มาชัวร์นะคะ กับโปรแกรมนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันทีนะคะ ของแม่ครูสิตาเป็นโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ที่แม่ครูสิตานะคะ บรรจงสร้างนะคะ ที่จะช่วยเหลือนะคะ ทุกๆคนนะคะ มันก็โปรแกรมนี้นะคะ ก็ หนึ่ง ปีที่แล้วเนาะ ประมาณ หนึ่ง ปีที่แล้วนะคะ ที่แม่ครูสิตานะคะ ได้ทำเอาไว้นะคะ พี่จิ๊กก็นะคะ ก็เลยนะคะ หยิบโปรแกรมนี้นะคะ ขึ้นมานะคะ เพื่อจะแบ่งปันนะคะ พี่จิ๊กเรียนรู้มา พี่จิ๊กก็มาส่งต่อมาแบ่งปันต่อนะคะ ในสิ่งที่พี่จิ๊กตื่นรู้มันอาจจะไม่ได้ เขาเรียกอะไร มันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนที่แม่ครูสิตาสอนนะคะ แต่เรามาแบ่งปันในสิ่งที่เราตื่นรู้ในสิ่งที่เรานะคะ เข้าใจนะ อืม กับวันนี้นะคะ หัวข้อนะคะ เชื่อใจ เอ้ย ศรัทธาวางใจผลลัพธ์ใหม่เกิดทันทีนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม่ครูสิตานะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ พี่จิ๊กนะคะ ก็ต้องขอยกแม่ครูสิตานะคะ คือต้องนำแม่ครูสิตามาพูดนะคะ เพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็เรารักและศรัทธาเคารพมากนะคะ คือแม่ครูสิตาเปลี่ยนชีวิตนะคะ จากอดีตเป็นผู้หญิงที่ติดลบมากๆ ติดลบนะคะ สิบล้านนะคะ มีเงินนะคะ เหลือติดตัวแค่ ยี่สิบ บาทเอง แต่นะคะ พอมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ชีวิตพลิกมากๆ พลิกจากนะคะ หน้ามือนะคะเป็นหลังตรีนเลย <laughs> เป็นหลังทรีนเลยนะคะคือว่าพลิกเร็วมากๆเมื่อเจอกฎระดับโลกกฎจักรวาลที่นะคะพลิกชีวิตแม่ครูสิตาไปตลอดกาลกฎระดับโลกที่คนระดับโลกนะคะเขาใช้เขารู้จักแล้วเขาสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทีฮาร์ฟเอ็กเคอร์นะคะอับราฮัมฮิกส์สองพี่น้องตระกูลไรท์เอดิสันนะคะ โอ้เยอะแยะมากมายนะคะคนระดับโลกที่เขาประสบความสำเร็จนะคะจากการใช้กฎนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามานะคะและเมื่อแม่ครูสิตารู้แล้วว่าเออกฎนี้นะคะคนระดับโลกเขาเปลี่ยนชีวิตแล้วทำไมนะคะแม่ครูสิตาจะเปลี่ยนไม่ได้เมื่อมีคนทำได้ฉันทำได้แม่ครูสิตาบอกตัวเองแบบนี้นะคะก็เลยตัดสินใจนะคะเรียนรู้นะคะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองและลงมือทำในทันทีนะคะลงมือทำในทันทีนะคะสิ่งที่แม่ครูสิตาได้เรียนมาแล้วคีย์ที่เปลี่ยนชีวิตคีย์ที่มันเปลี่ยนชีวิตแม่ครูสิตานะคะก็คือคิดให้น้อยสนุกให้มากนะคะแล้วแม่ครูสิตาก็เติมให้อีกว่ามันให้โคตรๆถ้ากูอ่ะอันนี้ขอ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 ยกคำพูดแม่ครูสิตามานะถ้ากูมันให้มันถ้ากูมันให้มันเยอะๆเติมคำว่ามันให้โคตรๆลงไปมันจะขนาดไหนแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตแม่ครูสิตาจริงๆเป็นคีย์ที่นะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตแม่ครูสิตาจริงๆคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้โคตรๆนี่นะคะเป็นคีย์ที่แม่ครูสิตานะคะเวลาที่ออกมาแบ่งปันนะคะออกมาสอนนะคะที่หน้าเพจแม่จะบอกนะคะตลอดเวลาเลยว่าถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตนะให้เราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกนะคะเปลี่ยนนะคะ อารมณ์ความรู้สึกให้มันอยู่ในแในในด้านดีเข้าไว้นะคะไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะทำตัวเองให้เต้นนะคะตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะกระตู้ระลิกระลินะคะบ้านในความสุขนะคะแม่ครูสิตานะคะทำนะคะแล้วก็เต้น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 สิ่งที่แม่ครูสิตาทำนะคะก็คือนะคะ โปรแกรมจิต โปรแกรมจิตก็คือโปรแกรมตัวเองอยากเป็นตัวเองอยากเป็นแบบไหนแม่ครูสิตานะคะก็พูดกับตัวเองหน้ากระจกนะคะคุณอยากเป็นแบบไหนเขาเรียกว่า self talk เนาะ self talk ก็คือการพูดให้กับตัวเองนะคะ affirmation นะคะ ใช้ภาษาถูกไหมเนี่ย <laughs> เออพูดกับตัวเองนะคะพูดกับตัวเองนะคะว่าอยากเป็นอะไรพูดนะคะจ้องตาตัวเองหน้ากระจกในทุกๆเช้านะคะอยากเป็นอะไรอุ๊ยฉันมันเก่งฉันมันยอดเยี่ยมฉันสุดยอดฉันมันอัจฉริยะฉันมันนี่แหละของจริงฉันมันยอดคนฉันมันพลังงานสูงฉันคือมหาเศรษฐีร้อยล้านฉันมันโคตรสวยฉันมันน่ารัก อะไรก็ตามที่คุณต้องการอะไรก็ตามที่คุณปรารถนาที่คุณอยากให้คุณเป็นคุณจงพูดมันนะคะหน้ากระจกแม่ครูสิตาใช้แบบนี้ในการโปรแกรมตัวเองในทุกๆวันนะคะต่อแล้วก็ออกมานะคะออกมานะคะระลิกระลีเต้นเต้นเต้นแม่ครูสิตาเต้นทั้งวันเต้นเสร็จแล้วไปนั่งสมาธิไปนั่งสมาธิเสร็จแล้วนะคะก็ไปนะคะแพ็คของไปส่งของทำงานส่งจักรวาลนะคะทำงานส่งจักรวาลเสร็จมาโปรแกรมตัวเองต่อมาเต้นเต้นเต้นนั่งสมาธิชีวิตของแม่ครูนะคะไม่รับลบเลยนะคะไม่รับลบและจะอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลานี่คือการเปลี่ยนชีวิตของแม่ครูสิตานะคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของแม่ครูสิตาและเป็นคีย์ที่แพงมากๆที่ใครนะคะที่นำไปใช้แล้วนะคะชีวิตเปลี่ยนนะคะบวกโคตรบวกโคตรบวกก็คือมองทุกอย่างให้มันเป็นด้านบวกเข้าไว้คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆอันนี้คือกี่แพงนะคะข้อต่อมานะคะคือการที่แม่ครูสิตานะคะเปลี่ยนชีวิตอีกอย่างนะคะก็คือการที่แม่ครูสิตามีความศรัทธา <coughs> อะไรติดคอเนาะ ความรักติดคอนี่ความรวยติดคอหรือเปล่าอืม สิ่งที่แม่ครูสิตานะคะศรัทธานะคะมีอยู่สี่ศรัทธานะสี่ศรัทธาที่จะทำให้ผลลัพธ์ใหม่ของเราเกิดนะคะก็คือการศรัทธาในตัวเองข้อแรกนะคือการศรัทธาในตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะเชื่อมั่นหรือศรัทธาในตัวเองมากๆนะคะบอกตัวเองว่าเอ้ยฉันสามารถเป็นได้ฉันสามารถยิ่งใหญ่ได้ฉันสามารถรวยได้เมื่อมีคนทำได้ฉันทำได้บอกตัวเองอยู่อย่างนี้นะคะแม่ครูสิตาจะบอกตัวเองอยู่อย่างนี้ว่าฉันทำได้ฉันเชื่อว่าฉันเป็นมันได้และฉันคู่ควรและฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรให้คุณบอกตัวเองแบบนี้ฉันเป็นได้ฉันทำได้ฉันเชื่อว่าฉันมีมันได้และฉันคู่ควร นี่นะคะประโยคเด็ดมากๆคีแพงมากๆนะคะคือเราต้องบอกตัวเองแบบนี้คือเราเชื่อมั่นไงเราเชื่อมั่นในตัวเองเราศรัทธาในตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความศรัทธาในตัวเองเชื่อในระดับศรัทธาว่าสามารถเป็นได้สามารถมีมันได้สามารถนะคะ เป็นทุกๆอย่างที่เราปรารถนาได้เมื่อคุณเชื่อมั่นถึงระดับศรัทธาในตัวเองคุณจะไม่รีรอเลยนะคะคุณจะไม่มีข้ออ้างคุณจะลงมือทำคุณจะเรียนรู้นะคะแล้วลงมือทำให้มันสุดชีวิตเพื่อนะคะที่จะให้ทำเพื่อเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือเชื่อนะคะในสินค้าหรือในสิ่งที่คุณลงมือทำนั่นเองนะคะ อืม เชื่อในสินค้าถูกต้องแล้ว เชื่อในสินค้านะคะ ว่าสินค้าที่คุณทำอยู่เนี่ย มันสามารถตอบโจทย์ใครได้บ้าง มันช่วยเหลืออะไรผู้คนได้มั่งนะคะ และสิ่งที่จะทำให้สินค้าของคุณเขาออกฤทธิ์ออกเดชหรือตอบแทนคุณนะคะ ก็คือการที่คุณนะคะ รักเขาและศรัทธาเขา รักเขาศรัทธาเขาหมายความว่ายังไง คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขายที่คุณนะคะ จะนำมาขายที่คุณมีอยู่ในมือ คุณต้องใช้เขา เมื่อคุณใช้เขาก็คือคุณศรัทธาคุณรักเขาใช่ไหมล่ะ คุณรักคุณศรัทธาคุณดูแลเขาเหมือนลูก ขอบคุณเขาเหมือนลูก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักเขาเหมือนลูกให้ความนะคะ สนใจนะคะ คือไม่มีนะที่แม่ครูสิตาจะเอาขาเขี่ยเขี่ยเขี่ยสินค้า เอาขาข้ามสินค้าไม่มีนะ ไม่มีเลยนะคะ มันจึงทำให้แม่ครูสิตานะคะ รุ่งเรืองเฟื่องฟูสินค้านะคะ จึงส่งออกไปทั่วโลกมากมาย เพราะแม่ครูสิตานะคะ ใช้ความรักความศรัทธาที่มีต่อสินค้านะคะ ที่มีต่อสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูนะคะ ผลิตออกมาแม่ครูใช้ทุกอย่าง แม่ครูนะคะ รักนะคะ บอกรักนะคะ แล้วก็ขอบคุณเขานะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าสินค้านี่แหละจะไปทำให้ทุกๆคนที่ได้ใช้เปลี่ยนแปลงชีวิต มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ นี่คือความเชื่อระดับศรัทธานะคะ ในสินค้านะคะ ศรัทธาข้อต่อมาคือศรัทธานะคะ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำอยู่ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันสามารถสร้างชีวิตให้คุณได้ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตให้กับคุณได้ มันสามารถพาคุณไปสู่จุดหมายหรือไปสู่นะคะ ความสำเร็จได้นะคะ เชื่อมั่นศรัทธานะคะ จึงไม่มีข้ออ้างในการลงมือทำ จึงไม่มีนะคะ เหตุผลที่จะมานะคะ ขัดขวางว่าเอ้ย มันไม่สำเร็จหรอกนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ อันนี้แม่ครูสิตาไม่มีเลยนะคะ ข้อต่อมาก็คือนะคะ ศรัทธานะคะ ศรัทธา <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือนะคะ ศรัทธาใน ในแบรนด์ ศรัทธาในแบรนด์ที่ทำนะคะ ว่าแบรนด์ของ ของแม่ครูสิตาเนี่ย สามารถส่งต่อคุณค่า สามารถส่งต่อนะคะ สิ่งดีๆ ให้กับผู้คนได้นะคะ สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ ให้เขาได้เข้ามาแล้วมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมนะคะ เข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนนะคะ ใครที่มาเจอแบรนด์ของแม่ครูสิตา แม่ครูสิตาบอกว่าเชื่อมั่นว่าเป็นคือสำเร็จได้นะ เพราะว่าเป็นแบรนด์นะคะ ที่แม่ครูสิตาจงใจสร้างเพื่อช่วยเหลือผู้คนจริงๆนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีสี่ศรัทธานี้นะคะ ผลลัพธ์ของคุณนะคะ มันจะเกิดขึ้นทันที เป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้มันก็จะสำเร็จทันทีนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ มีมีสี่ซื่อสัตย์ด้วยนะ สี่ซื่อสัตย์ที่คุณต้องยึดถือนะคะ คือซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ก็คือนะคะ คือเรารักตัวเองนั่นเองนะคะ อย่านอนดึกนะ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ กินน้ำนะคะ วันละสองลิตรถึงไหม อืม พี่จิ๊กเองก็ไม่ถึงนะคะ ไม่ถึงเหมือนกันนะคะ แต่นอนดึกก็คืออันนี้เราผ่านนะคะ เรากินของดีๆให้กับร่างกายนะคะ ออกกำลังหรือนะคะ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เป็นการรักตัวเองนะคะ ไม่รับลบทั้งปวงนะคะ อันนี้คือการซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์กับคนอื่นข้อต่อมานะคะ ก็คือเราไม่ต้องอยากได้ของของใคร มีความซื่อสัตย์นะคะ เวลาที่เขาสั่งสินค้าหรือมีออเดอร์เข้ามาโอนเงินเข้ามาให้เราแล้ว เราก็ต้องส่งสินค้าให้เขานะคะ ไม่ใช่เอาเงินของเขามาใช้แล้วนะคะ หายจ้อยนะคะ ไม่ส่งสินค้าอันนี้นะคะ เรียกว่าเราโลภนะคะ ตกหลุมโลภนะคะ อยากได้ของคนอื่นนะคะ คือถ้าคุณนะคะตกหลุมโลภแบบนี้ คุณนะคะไม่มีสิทธิ์ขึ้นได้อีกเลยนะคะ ตกหลุมพรางจักรวาลคือหลุมโลภนะคะ หลุมนี้นะคะจะทำให้คุณนะคะ จมดิ่งไม่สามารถขึ้นได้เลยนะคะ คืออย่าอยากได้ของคนอื่น จงมีความซื่อสัตย์ต่อคนอื่นนะคะ ข้อต่อมาคือซื่อสัตย์ต่อประเทศของเรา ซื่อสัตย์ต่อประเทศของเราคือนะคะ ก็เหมือนกับว่าเรานะคะออกมานะคะ แบ่งปันออกมาส่งต่อสิ่งดีๆสร้างคุณค่านะคะ ช่วยเหลือประเทศด้วยการนะเวลาที่เรานะคะ มีรายได้แบบนี้เราก็นะคะเสียภาษี อันนี้เสียภาษีถูกต้องนะไม่หลบเลี่ยง อันนี้ใช่ไหมเออนะคะ ซื่อสัตย์ต่อประเทศของเรานะคะ เจอขยะเจออะไรที่ไหนเราก็เก็บนะคะ ทำให้ประเทศของเราสะอาดนะคะ แล้วก็ ซื่อสัตย์ข้อต่อมาก็คือซื่อสัตย์ต่อโลกใบนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ เห็นขยะเห็นขวดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ช่วยเก็บ ไปไหนเราก็ไม่ทิ้งสิ่งสกปรกนะคะ คือช่วยดูแลโลกนี้นะคะ แบ่งปันความสุขให้กับโลกใบนี้นะคะ อันนี้นะคะคือการศรัทธานะคะ ความซื่อสัตย์ด้วยนะคะ แล้วก็ทำด้วยความไว้วางใจ เชื่อมั่นในกฎจักรวาลว่านะคะ ถ้าเราทำไม่หยุดนะคะ คือบางคนอาจจะท้อก่อนนะคะ บางคนอาจจะล้มเลิกก่อน อุ๊ย ฉันทำมานานแล้วอะ มันจะสำเร็จจริงเหรอ มันมีจริงเหรอไอ้กฎเนี้ย โอ๊ย ไม่ ไม่ ไม่ทำต่อได้ไหมเนี่ย มันคงไม่มีจริงหรอกนะคะ ถ้าคุณนะคะไม่เชื่อใจในตัวเอง ไม่เชื่อใจในจักรวาลนะคะ มันก็ไม่มีผล ให้คุณนะคะปล่อยวางวางใจเชื่อใจนะคะด้วยการนั่งสมาธินะคะเวลาที่คุณนั่งสมาธินะคะมันจะทำให้คุณนะคะปล่อยวางได้นะคะคือเรานะคะรู้ว่าเออเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อนะคะจักรวาลนะคะเห็นว่าเราคู่ควรนะคะเห็นว่าเราคู่ควรนะคะจักรวาลก็จะส่งของขวัญมาให้กับเราเองนะคะวันนี้อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งล้มเลิกนะคะท้อได้นะคะแต่ว่าอย่าล้มเลิกนะคะความสำเร็จรอเราอยู่พี่จิ๊กเป็นกำลังใจให้นะคะอ่ะวันนี้นะคะต้องไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณนะคะที่นะคะมาย้อนหลังด้วยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะพี่จิ๊กไปแล้วนะคะพรุ่งนี้นะคะ Day สิบสามนะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ Love love.